ในวันนี้ขอพาไปชมภาพการค้าขายที่ตลาดนัดสีเขียวบึงกุยอำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งเป็นตลาดเล็กๆ แบบชาวบ้านชาวบ้าน ที่เกษตรกรชาวบ้านที่อาศัยอยู่พื้นที่ใกล้เคียง ได้นำสินค้าอาหารท้องถิ่น อาหารพื้นบ้าน ที่หาได้ตามธรรมชาติ และพืชผักสวนครัวที่ปลูกเองนำมาวางจำหน่าย ซึ่งต่างก็ได้รับความนิยมจากลูกค้า ต่างก็เดินทางมาจับจ่ายใช้สอย แวะเวียนหาซื้ออาหารของกินไปรับประทานกันอย่างต่อเนื่อง โดยสินค้าส่วนใหญ่แม่ค้าและก็ชาวบ้านนำมาขายก็ได้แก่ พืชผักสวนครัวต่างๆ อาหารทั่วไป อาหารแปรรูป อาหารที่หาได้ตามธรรมชาติ เช่น ปลาหอย หน่อไม้ที่ออกตามฤดูกาล และอาหารอีสานที่หาทานได้ยาก ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ที่ชอบมาแวะซื้อสินค้าที่ตลาดบึงกุยแห่งนี้ เนื่องจากว่ามีอาหารพื้นบ้านในแบบฉบับชาวอีสานให้เลือกซื้ออีกอย่าง อาหารพืชผักสวนครัวของกินก็มีความสดใหม่ รสชาติอร่อยในแบบฉบับอาหารพื้นบ้านนั่นเองครับ